สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหางานอยู่ในตอนนี้นะครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร หรือที่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้นะครับ ซอยนี้จะเป็นซอยของจาโตโก้นะครับ จาโตโก้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย โรงงานใหญ่มาก นี่จะเป็นสุดซอยของจาโตโก้นะครับ สุดซอย โรงงานที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนวันนี้ก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ ชื่อบริษัทว่าจูเคียวโยชิไทยแลนด์ จำกัดนะครับ เมื่อกี้นะครับมี องครักษ์นะครับพิทักษ์ป้าอยู่ในเมื่อกี้ <laughs> วันนี้นะครับเป็นการรับสมัครงานนะครับ ของ พนักงานฝ่ายผลิตนะครับโอเปอเรเตอร์ คุณสมบัตินะครับ วันนี้จะเป็นเพศชายนะครับ ไม่มีงานให้เพศหญิงครับวันนี้ เป็นเพศชายวุฒิมสามมหก ปวชนะครับ อายุ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปีนะครับ ผ่านการเกณฑ์ทหาร ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม มีความรับผิดชอบสูง ขยันอดทน สามารถขับโฟล์คลิฟต์ได้นะครับ จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ ร่างกายแข็งแรง สวัสดิการจะเป็น ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา ทำงาน แปดโมงครึ่งนะครับ ถึง สิบเจ็ดสามสิบ โหดีแท้ มีเงินเดือนนะครับ บวก โอ ที บวกเบี้ยขยัน ค่ากะ ค่าเดินทาง ค่าอาหารกลางวัน โอ ที บวก ค่าโฟล์คลิฟต์นะครับ ค่าวันเกิด มีโบนัสประจำปี กีฬาประจำปีนะครับ สนใจกรอกใบสมัคร ที่หน้าป้อมรอพอนะครับ บริษัทจูเคียวโยชินะครับ ประเทศไทยนะครับ ที่หลายคนถามหาคือ ที่ไม่อยากทำงานไม่อยากสมัครงานผ่าน subcontract นะครับ วันนี้นะครับผมมาเจอแล้ว ก็เป็นโรงงาน โรงงานก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็สะอาดด้วยนะครับ ดูพื้นที่สะอาดมากเลยนะ อยู่ในอยู่ในซอยของบริษัท อีกอย่างก็ ซอยซอย ซอยนี้มันสุดซอยพอดีนะครับเนี่ย สุดซอยพอดีเลย ถ้าน้องๆมานะครับ น้องๆเข้ามาก็ มันมันวิ่งมาสุดสุดซอยพอดี ถ้าถ้า ฝั่งฝั่งนู้นนะ จาโตโก้อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งนี้นะครับ ถ้าถ้าออกซ้ายเนี่ยจะไปเส้นบ้านเก่าพานทองนะครับ หรือว่า ถ้าใครรู้จักก็คือแยกศาลายายไข่นะครับ ตรงนี้ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้านิคมอุตสาหกรรม ไปทางเฟสเจ็ดเฟสแปดนะครับโซนนี้อยู่ที่เฟสแปดระหว่างเฟสระหว่างเฟสแปดกับเฟสเก้านะครับ สามารถมาสมัครได้นะครับ ไม่มีการผ่านซับนะครับ สมัครหน้าป้อมรอพอเลย นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกสถานที่มาสมัครหรือยัง นะ ไม่แล้ว สถานที่ จุดเด่นๆนะครับ ที่จุดเด่นคือจะจะจาโตโก้ตรงนี้นะครับเน้นเน้นว่าจาโตโก้บริษัทจาโตโก้จะเป็นบริษัทใหญ่นะครับ ซอยข้างจาโตโก้ดีกว่าเนาะ วิ่งเข้ามาข้างซอยจาโตโก้นะครับสุดซอยเลย ก็จะมาเจอบริษัทนะครับติดป้ายรับสมัครอยู่ ขวามือของเรานี่แหละ โอเคนะครับถ้า น้องๆนะครับสนใจนะครับคนที่กำลังว่างงานอยู่นะครับก็สามารถมาสมัครงานได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับจงโชคดีนะครับ จากคลิปของฮีโร่นะครับ ขยันอดทนนะครับ ป้ายรับสมัครเขาเน้นไว้นะครับโอเคคลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ